โอเคฮะกราบสวัสดีครับผมทำไมเสียงกูยังกี้ยังวะเนี่ย วันนี้เราอยู่ในเกม Friday Night Funkin' ไม่สิ ต้องเรียกว่าเกม Minecraft Minecraft นะฮะ เออ วันนี้เราอยู่ในเกม กูจะเปิดกระปุกยาดมเล่นทำไมเสียงมันดัง โอ้ วันนี้เราอยู่ในเกม Friday Night Funkin' กับ mod ของ vs Dance ที ดี เอ็ม V ศูนย์จุดห้า นะ ซึ่งเหมือนกับว่า Dan ที ดี เอ็ม เนี่ยเขาจะเป็นยูทูบเบอร์สาย cast เกมที่แต่ก่อนเนี่ยเขาทำ Minecraft ใช่ไหมแล้วนี่ก็เป็นตัวละครของเขาอะไรประมาณนี้อ่า วันนี้ เราเนี่ยเข้าไปท่องอยู่ในโลกของมันครับมันเองเห็นไหมเนี่ย boyfriend เนี่ยนี่ขนาดมึงเข้าไปอยู่ใน Minecraft ที่แบบตัวละครคือมันตัวเท่สูงเท่ากันหมดเลยนะคือมันจะมีแค่โมเดลของตัวเด็กใช่ไหมที่มันเป็นคนอ่ะที่มันจะตัวเล็กอ่ะแต่ว่าอันนี้มึงก็ยังตัวเล็กกว่าเขาอีกอ่ะทำไมไม่เอาเป็นตัวเด็กแบบเป็นแบบห่อห่อตัวเด็กไปเลยวะ เพราะงั้นวันนี้ฮะเรามาดูกันดีกว่าว่า Friday Night Funkin' ในวันของ Vs Dan ที ดี เอ็ม หรือ Minecraft เนี่ยมันจะเป็นยังไงปะมาครับผม Welcome back to another video โอ้ <laughs> another video คือแบบเป็นคลิปอะไรประมาณนี้ใช่ไหมอ่ามีทั้งหมดสามเพลงด้วยกันเนาะแต่ว่าอาจจะมีเพลงลับเพลงเพลงมือนัดด้วยเนาะเพราะงั้นเข้ามาดูกันดีกว่าฮะ ที ดี เอ็ม อ่าเฮ้ยอะไรวะเมื่อกี้นี่ตรงหน้าคนเพิ่งเห็นมันเหมือนเป็นหน้าคนเลยวะ
Hey, Dan here, and welcome back to a brand new video, and welcome back.
เฮ้ย ยินดีต้อนรับสู่อ้อ
Oh, oh,
เฮ้ยเดี๋ยวนะเขาพากย์เสียงให้เลยเหรอ
huh?
สุดจังวะไม่น่าใช่นะเนี่ยเมื่อกี้บอกว่าอ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่อ่าวิดีโอวิดีโอหนึ่งในวันนี้ว้าวอะไรวะนั่นเหรอโอ้ไม่ฟริงแล้วไม่ทำไม girlfriend มันขยับอยู่คนเดียวเลยวะเนี่ยต้อง <laughs> ได้ดูหัวมันเนี่ยเออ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 เจ็บคอไหมพี่ปี๊บปี๊บดิหมูทำไม boyfriend มันขยับมันไม่ขยับอะไรเลยวะเนี่ยทำไมพี่พี่แกแบบอ๋อนายพูดไม่ได้อย่างนั้นเหรอฮะเขาถามว่าคุณเป็นใครน่ะโอ้เออฉันชื่อว่าแดนนะฉันมาจากเออ The Diamond Mine ฮะอะไรวะเนี่ย The Diamond Minecraft อ๋ออันนี้คือชื่อย่อของเขาเขาเหรอไอไอ ที ดี เอ็ม อ่ะชื่อเต็มก็คือ The Diamond Minecraft อ๋อโอเค alright อันนี้คล้ายๆจะบุกนิดนึงนะจะมีเสียงสุดน้ำมูกอยู่เชี่ยเลยวะเนี่ยบีบดีดีเลยบีบี <laughs> โอเคเออฉันคิดว่า portal เนี่ยมันน่าจะเซตไปที่ Ryan Place ไม่ใช่หรือไงวะเนี่ยอะไรคือ Ryan Place วะ Ryan Place เออฉันคงคำนวณไล่ตูดแล้วก็ลองตูดเนี่ยผิดแน่เลยอ่ะโอ้โหมึงเล่นไล่ตูดลองตูดเลยช่วยไล่ตูดลองตูดอะไรวะเนี่ยไล่ติจูดลองติจูดเออเออทำไมต้องเป็นไล่ติจูดแล้วก็ลองติจูดด้วยล่ะมันไม่ใช่ว่ามันซับซ้อนเกินไปเลยไงไอ้เรื่องนั้นนะฮะปิ๊บปิ๊บ มันเรื่องยาวนะก็คือเหมือนกับว่า girlfriend กับ boyfriend เนี่ยจะ <laughs> มึงหยุดกระดิกหัวดิยังกูกำลังอ่านเนื้อเรื่องอยู่เหมือนกับว่า girlfriend กับ boyfriend เนี่ยจะ set portal ไปที่ที่อื่น แต่ว่าจู่ๆมันก็โผล่ที่นี่โดยที่มันเป็นข้อผิดพลาดแบบไล่จู่เราจู่เลยนะเออแบบเอ้ย เอ้ยช่างเถอะนะ แต่ว่ามันก็ไม่มีทางที่กลับไปได้ละตอนนี้ก็คงจะต้องรอให้ portal เนี่ยมัน cooldown สักหน่อยด้วยกัน ให้ประตูวาร์ปมัน cooldown ใช่ไหมโอเค โอ้ประตูวาร์ปของเธอเนี่ยมันมี cooldown ด้วยเหรอวู้เจ๋งดีแฮะ ก็ทุกครั้งที่เราใช้มันนั่นแหละนะ แย่หน่อยแต่ว่ามันก็ <laughs> ช่วยไม่ได้ได้ไง ปี๊บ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  อันนี้คือกูไม่ได้แบบแอปเสียงนะคือคนไม่อาจจะสงสัยว่าใครเป็นคนพูดแต่ว่าดูตรงหน้าด้วยกันนะครับ เอ่อที่รักฉันว่าชายคนนี้เนี่ยน่าจะยุ่งอยู่นะอ่าฉันไม่คิดว่าพวกเราควรจะเออ อ๋อคือไอหมอนี่มึงมาท้าเราอ๋อนั่นคือไมค์เหรอ โอ้ shit นี่กูนั่งดูมาตั้งตั้งแต่หน้าว่ากูก็คิดอยู่ว่ามันถืออะไรวะกูก็ไม่รู้ว่ามันจะมีของดีในไมค์ครับแม่คือไมค์ เออโอเค boyfriend ท้า เขาร้องเพลงนะ เฮ้ยนายนี่มันช่างดื้อดึงจริงๆเลยเนี่ยฮะ เออเขาอยากจะให้คุณเนี่ยร้องอะไรไปซึ่งกับเขาอะนะเออ <laughs> เพราะว่ามันดูเหมือนกับว่าเราเนี่ยได้ต้องอยู่ที่นี่อีกนานเลยแหละ อ่าถ้าอย่างนั้นแล้วก็ฉันคงจะช่วยอะไรไม่ได้นะแล้วก็ฉันก็ดูเหมือนกับว่าจะหาอะไรวะเนี่ยทายาลู at the moment ก็คือจะไม่หาอะไรวะ แล้วก็จริงๆฉันก็เริ่มไม่ได้ถ้าไม่มีเขาอะนะ อ๋อก็คือเหมือนกับว่าเขาจะมีเป็น partner เหรอที่ชื่อว่าพาราลูลัสเป็น partner ที่แบบเหมือนกับว่าทำ Minecraft ด้วยกันสองคนอะไรประมาณเนี้ยก็คือเหมือนกับว่าคนนึงเขายังไม่มาเหรอแต่จะเป็นมึงเปิดคลิปด้วยว่าตอนแรกเฮ้ยนี่มัน plot hole นี่ว่าเนื้อเรื่อง plot hole ฮะจุดบกพร่องของเนื้อเรื่อง หรือเปล่าผมว่าไม่รู้นะ skip ไปดิปุ๊บ เออใช่แล้วคุณมีแผลหรือเปล่าเหรอฮะ เออฉันว่าฉันจะออกไป tag team กับเพื่อนๆสักหน่อยเพื่อจะไปทำอะไรในวันหยุดอะนะแล้วฉันก็มันก็ว่าจะเตรียมแผนเตรียมอะไรไว้ทุกอย่างแล้วด้วยอะ โอ้นั่นมันแย่นะเนี่ยนะถ้างั้นตอนนี้แล้วก็แผนเราควรจะต้องล่มใช่ไหมล่ะ โอ้จริงๆแล้วมันจะอีกสองสามวันเลยแหละไม่ต้องห่วงหรอกนะ อ่ะฮะ โอ้งั้นก็ดีเลย เออนายรู้อะไรไหมเจ้าหนูจริงๆแล้วฉันก็ร้องเพลงและ battle ได้อยู่นะในตอนที่นายเนี่ยยังมีเวลาอยู่ไงเล่า ปี๊บดิบูโอ้โหแล้วเรื่องมันยาวจริงแฮะใช่งั้นมาดูกันซิว่าคุณเนี่ยมีอะไรดี มาสักทีหนึ่ง โอ้เนื้อเรื่องไม่อย่างยาวเว้ยศาสตร์เพลงมาแค่นี้ มาดูกันซิว่าคุณ ที ดี เอ็ม เนี่ยเขาจะเป็นยังไงเสียงเขาจะเป็นยังไง กูก็งงตั้งนานว่ามันถืออะไรกูถือถือตอนแรกนึกว่ามันถือกระทะหรือถืออะไรทุกอย่างหรือเปล่า อ๋อ อ๋อ เออ คืออันนี้ภาพมันก็เป็นแบบ Minecraft เลยนะ ทั้งฉากทั้งอะไรโอ้โหมึงแบบ แต่ว่านั่นมันไม่ใช่เสียงแกอะไรนะไอเสียงตอนเปิดคลิปอะ แล้วกูก็ไม่ได้ไปดูด้วยกูแค่ไปดูช่องก็เห็นว่าเป็นช่องยังไงมันถึงเป็นไอชื่อแบบนี้วะก็โอเคเป็นช่อง Minecraft อันนี้มันคือแบบอะไรวะเป็นแบบที่แบบคล้ายๆว่าไปหาโรแบบมาเล่นปะ พวก speedrun อะไรประมาณนี้ ปลากลัว อ๋อโอ้โหนี่ไง มันเป็นเปลี่ยนหมุนไม่ได้แล้วคนนู้นมันช้าอย่างนี้กูหลงจังหวะ จากที่จะไม่พลาดเลยกูยังพลาดอยู่ได้แล้วเนี่ย จบไปแล้วครับผมเพลงแรก <laughs> อ่านเนื้อเรื่องมาจะห้านาทีเล่นเพลงไปสองนาทีชิบหาย มาเนื้อเรื่องกันต่อไป ว้าวนั่นมันสนุกจริงนั่นนี่อ่ะนะถ้าอยากจะทำอย่างนั้นจะอีกจังเลยนะโอเคมาเพลงที่สองใช่ไหมปีกระเด็กกระเด็กกระเด็กกระดกกระเด็กกระเด็กกระกุก ใช่พวกเราร้องเพลงกันเยอะมากเลยแหละอย่างน้อยเนี่ยพวกเราร้องเพลงก็สามเพลงอะนะก่อนที่ เวลามันจะ <laughs> มันอ๋ออันนี้มันเป็นเล่นเรื่องของมิติอะไรแบบนี้ใช่ไหมคืออ่าอย่างน้อยนี่คือเราจะได้ร้องเพลงประมาณสามเพลงเป็นอย่างต่ำนะก่อนที่เอ่อมิติเวลาเนี่ยมันจะพาพวกเราไปที่เอ่อ location ต่อไปอะไรประมาณนี้โอ้เป็นการเล่าด้วยว่าทำไมกูถึงแบบว่าไปทั่วไปทั่วไปนี่ไปนี่เยอะมากเลย โอ้ถ้าอย่างนั้นนี่นายต้องเป็นคนที่อุทิศเอ่อให้กับการร้องเพลงของนายจริงมากใช่ไหมล่ะฮะ เอ่อก็ควรจะเป็นอย่างนั้นแหละนะ <laughs> อีกที่ได้ hit and miss อะไรวะบางครั้งเนี่ยพวกเราก็ได้เอ่อสู้กับคนธรรมดาแต่บางครั้งเนี่ยพวกเราก็ได้สู้กับซอมบี้หรือเอ่ออย่างน้อยก็เป็นนักกีฬาแชมเปี้ยนหรือเอ่อ <laughs> Mystery Powerful Begin พลังปริศนาสุดยิ่งแข็งแกร่งอะไรวะนี้อย่างน้อยก็ประมาณนั้นแหละนะโอ้โหมันแบบ เล่าไปทั่วเลยฮะ โอ้ฟังดูน่าสนุกจังเลยนะฮะ ไปด้วยปะล่ะ เออยังไงก็เถอะนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยฉันพร้อมสำหรับรอบต่อไปแล้วล่ะโอเคนายพร้อมหรือยังเล่า อืมมึงท้าอย่างนี้ ถ้างั้นก็เริ่มกันเลย มารอบต่อไป อันนี้ก็เป็นลานเป็นการเป็นลานเป็นการเล่าว่าทำไมเอ่อ มันถึงเกิดมาขึ้นเราได้สำหรับพวกเกม Friday Night Funkin' เนี่ยนะก็คือ อันนี้มันก็คงจะเป็น <laughs> เรื่องที่คนแต่งขึ้นมาเองแหละมันคงจะไม่ไปเกี่ยวกับอื่นหรอกแต่ว่าในจักรวาลนี้นะจักรวาลนี้ก็คือ อ่าทุกครั้งที่ร้องเพลงจบเนี่ย girlfriend กับกอย girlfriend girlfriend กับ boyfriend เนี่ยจะถูกส่งไปจักรวาลต่อไปเรื่อยๆฮะทุกครั้งที่แบบประมาณร้องเพลงจบก็คือจะมีเวลาพอให้ร้องประมาณสามเพลงอะไรประมาณนี้ตอนที่เขาบอกกันนะก็คือเป็น week หนึ่งอะไรประมาณนี้ไงอ่า พอจบปุ๊บก็จะส่งส่งไปจักรวาลอื่นเลยก็คือเป็นการแบบเล่าไว้ว่ามันจะมี mod อื่นได้ยังไงอะไรประมาณนี้ ถามว่ามันดูอ่าสมเหตุสมผลไหมมันก็ไม่แหละ <laughs> คือมันเอาไปแบบเป็น mod แยกไปเลยดีกว่านะคือ ถ้ามันส่งไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนี่คือมันก็มันก็ดูดีแหละเพราะว่ามันแบบอยู่ในจักรวาลเดียวกันไงเออตัวอื่น โคตรเกลียดเลยโดยที่ว่าไอ้ช้าแล้วมาเยอะนี่แม่ง เกลียดจัดโอ้โห จบไปแล้วผมเพลงที่สองคราวนี้เพลงสุดท้ายแล้ว อาจจะไม่ท้ายสุดหรอก เออนั่นสินะมันก็พวกเธอจะบอกว่าจะมีเป้าหมายไปหาผู้ชายที่มีชื่อว่าไลออนนะเขาเป็นใครกันนะฮะอันนี้คือมึงจะ spoil แบบอัปเดตต่อไปใช่ไหมของ mod นี้โอเคอ่ะ เออจะกินไปดีก็ ผมเขียนมาซะยาวเลยมีเห็นสั้นก็ได้ไหม ชื่อเต็มของเขาคือแปดบิตไรอันนะนะแล้วเขาก็เป็นยูทูบเบอร์อีกคนหนึ่งด้วยอันนี้คืออะไรวะเนี่ยบลิสติสเหรอคืออะไรวะบลิสติส ช่างมันแล้วกัน ก็คือเป็นยูทูบเบอร์คนหนึ่งแหละ โอ้นั่นดูดีเลยเนี่ยคือไม่ไม่รู้จักกันเหรอว่าเป็นยูทูบเบอร์สายเดียวกันอะไรมาหรือหรือว่าคนละสายกัน อันนี้คือ spoil week ต่อไปเลยเนี่ยดูทรงแล้วก็คือจะไปหาไรอันใช่ไหม เมื่อกี้ประดิษฐ์ปุ๊บ แล้วใครคือไอ้หนุ่มเสื้อขาวที่อยู่ตรงนั้นวะนั่นน่ะ โอ้อ๋อ อันนี้คู่หูเขาอีกคนใช่ไหม ถ้าเป็นยาดูกรึโอ้คุณสองคนได้เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมากเลยนะเนี่ยฮะกีประดีประดีปุ๊บ โอ้ใช่ขอบคุณที่เตือนความจำฉันนะฮะพูดอะไรวะ มันใกล้ถึงเวลาที่ portal ของเราเนี่ยมันน่าจะเปิดอีกรอบแล้วแหละเพราะงั้นเนี่ยเราน่าจะมีเวลาเหลือพออีกสักเพลงหนึ่งนะ โอ้ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ฉันพร้อมที่จะให้เอ่อความสนุกสุดยอดแก่นายแล้วแหละแล้วแหละตอนนี้ อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคราวนี้ก็ทำให้แน่ใจด้วยว่าเธอสองคนเนี่ยจะเลือกลงไปถูกที่อะนะในครั้งนี้โอเค น่าจะสัญญาแล้วกันนะ ไปถึงตอนนั้นแล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มกันเลยปีปดีปดีปุ๊บอ่ะ
Three, two, one, go!
โอ้อันนี้สามนาทีครึ่งเลยว่ะ เพลงนี้มอดนี่มันดูยาวเพราะเนื้อเรื่องเลยเนาะอืมมันเลื่อยเปื่อยมากเลยในเรื่องคือแบบตัดออกก็ได้พี่เฮ้ยพาสตาร์ทฮะฮะ เพลง intro ปะเนี่ย <laughs> นึกว่าเพลงนี้คนไม่ชอบใช้ intro เพราะเปิดคลิป อ๋อ อ๋อ โอ้โห คือเฟซก็โยกไปดิ มันสังเกตมานานทำไมมันโยกกับตัวว่าขาไม่โยกไปด้วยขาไม่นิ่งเลย แม่ไมค์ของพี่ ดี ที ดี เอ็ม นี่แม่งอันใหญ่จริงว่ะ มันไมค์หรือมันอะไรวะน่ะโอ้โห อีกนิดนึงนี่ก็กระทะแล้วนะ ใหญ่โคตร จริงๆของบอยเฟนอ่ะควรให้ไมค์เล็กลงเว้ยไม่ใช่ดิของบอยเฟนอ่ะควรเอาไปสลับกับของพี่แกเว้ยแล้วก็ให้ไมค์ของบอยเฟนที่มันเล็กลงกว่านี้สักนิดนึงอ่ะ มือถือสักก็ก็แบบ <laughs> ไม่ประกาศแบบตามเสียงเสียงตามสายอย่างเงี้ยมึงเอาอันใหญ่โคตรเลย พูดทีนี่คือได้ยินเป็นไปทั้งหมู่บ้านอ่ะ
Bro, this is fire.
จบไปแล้วครับผมเพลงสุดท้าย หรือว่านี่คือจบจริงแล้วว่าเขาเรื่องเรื่องมึงยาวจริง อ่ะฮะแล้วก็มีปิดอะไรด้วยนะนึกว่าจะแบบว้าไปโลกอื่นแล้วก็ไปเจอแบบเป็นแบบ teaser ให้สักนิดหน่อย โอเคมีเพลงโบราณจริงด้วย โอ้โหสามเพลงฮะไปจัดไปยาวๆเลยครับวันนี้อันนี้เป็นอะไรวะเนี่ย Command Block อ๋อที่มันมีห่อใช่ไหมก็ว่าอยู่ทำไมพี่ห่อแกไปไหนวะแล้วอันนี้คืออะไรวะเนี่ย อ๋อมันคืออะไรหัวกะโหลกเหรอ What
Three, two, one.
ไอ้ นี่ไง command block ข้างหลัง boyfriend โอ้โห ทำไมไซส์มัน มันมั่วซั่วหมดเลยวะเนี่ยดูดิ มันวางเป็นจัดมั่วไปเอาแล้ว boyfriend ตัวเล็กจริงคราวนี้อือหือ คืออะไรวะ โอ้โอ้โอ้ ห่อ มันไม่ต้องเป็นห่อวะมันเป็นเสียงมันเป็นอย่างเงี้ย แล้วคุณดูนะมันแบบมันเหมือนมันวางมันวางแบบ <laughs> มันคนละสเกลกันเลยอะกับภาพพื้นหลังอะ command block มึงก้อนโคตรใหญ่เลยเนี่ยมันก้อนอื่นแล้วพี่ ที ดี เอ็ม กูเนี่ยมันยืนแบบ ทำไมใน week แรกมันยังแบบตัวเท่าหน้าอกอยู่เลยตอนนี้มันมันโอ้โหได้เท่าเอวแล้วอะ นั่นเป็นเพลงอะไรวะเนี่ย โอ้โหโอ้โหใจเย็นลุง เดี๋ยวกูไปหาเอมเมอรัลมาให้นะใจเย็นลุง อย่าเพิ่งบ้านะเฮ้ยอะไรอะไรอ๋อ โอ้ โอเค ไอ้โนนโนนมารัวโคตรเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมึงใจเย็นนะมึงใจเย็นนะ มันลุงกินจะขากเสลดหรือว่าอะไรคัดจมูกหรือเปล่าวะเนี่ยมันกูไหม แต่มัน มัน มัน ลุงจะขากเสลดเหรอ เป็นกระโถนไหมหากระโถนเอ้ยอะไรอะไรอ๋อ อย่างงี้อย่ามึงอย่าสลับกันนะกูขอร้องเลยมึงอย่าสลับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรวะเนี่ยมึงอย่าสลับกันนะไอ้เหี้ยอ๋อมาสลับกันจริงด้วย มาสลับไอ้ขึ้นลงอ่ะ โหมาสลับกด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 กูหมดเลย กดขึ้นกลายเป็นแบบข้างข้างขวาโอ้โหมึงมึงบ้าหรือเปล่าไอ้ชาย ไม่เอา มันใช้ command block จริงด้วยเว้ย เปลี่ยนไปมั่วเลย อ้าวล่องหนดิเขาเนี่ย แม่งสลับปุ่มกันด้วยนะไม่ใช่ไม่ใช่ล่องหนธรรมดาคือมันสลับปุ่มด้วยเว้ย แต่ดีหน่อยคือเรื่องมันเยอะไม่มันลดลดลดไปเยอะมากอะนะ โอเคกลับมาแล้ว จบไปแล้วผมเพลงแล้วเพลงแรก เป็นในลุงขากเสด็จ คราวนี้ก็เป็นเหมือนจะเป็นหัวกะโหลกใครปะหรือว่านี่คือคนนั้นปะ เฮ้ยหมากระดูก Holy shit กิโลตันหมา กิโลตันหมา เอ้ยแล้วแม่งฟังดูดีนะเสียง อันนี้คือเสียงโครงกระดูกหมาเนี่ยอ๋อมันคือมันเคาะกระดูกตัวเองใช่ไหมเชี่ย โหดจริง แคลเซียมกระทบกัน เอ้ากูยังพลาดได้อยู่กันเนี่ยโอ้โห ตายแล้ว คราวนี้เพลงสุดท้ายวิสุดท้ายอันนี้จบไปแล้วเนาะเป็นหมากระดูกแล้วเป็นเพลงดูดีสุดด้วยนะอันเนี้ยเออ มันเป็นแบบเสียงตึ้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 ง อันนี้เป็น The Red One อันนี้เป็นแบบภาพสไตล์ของอันนี้เลยปะสไตล์ปกติที่เป็นลายเส้นวาดเลยไม่ใช่ไม่ใช่เป็นสไตล์ของ Roblox ว่าต่อฟ้าโคตรเชี่ยอะไรวะเนี่ย อันนี้ใช่ไหม ที ดี เอ็ม สวัสดีครับพี่ อะไรวะเนี่ย ใช่เหรอวะผมผมไปดูช่องเขามันก็ไม่ใช่อย่างนี้นะเว้ยเขาเป็นใครวะเนี่ย หัวอาอยู่ นี่เป็นภาพอะไรปกติเลยนะคือแบบไม่ใช่เป็นตายสไตล์ Roblox แล้วไม่ใช่ Minecraft Roblox หาอะไรวะเนี่ย <laughs> Roblox ว่ะ อะไรอยู่ในปากพี่อะฮะ กินอะไร โอ้ เฮ้ยเปลี่ยนที่เข้ามา เดี๋ยวมันแดกอะไรแล้ววะเนี่ย <laughs> นี่มันช่องอะไรวะเนี่ยช่องเอนี่เหรอมักแบงเหรอกินอาหารเหรอทำไมกินในทุกคลิปเลยวะเนี่ย ดูดิโอ้โอ้โอ้ อ๋ออ๋อด้วยเฮ้ยค้างเลยแล้ว <laughs> หยุดค้าง อ้าวกลับบ้านเดิม อ๋อนี่คนนี้ไงคนนี้นี่เป็น ที ดี เอ็ม นะเพราะว่าข้างหลังมันมีเป็นมวลเดียวกับไมคราฟที่เป็นอันเดียวกันด้วยน่าจะเป็นเขาแหละ เฮ้ยอ้าว โอ้โอ้โอ้โห สลับกันสลับกันไปมาเลยคราวนี้ น่าจะคนเดียวกันแหละคนนี้ ที ดี เอ็ม โหไม่คุ้นหน้าเลยแฮะผมเข้าไปดูในช่องเขาเมื่อกี้นี่ไม่ใช่อย่างนี้เลยอันนี้จะเป็นสมัยก่อนปะ หรือว่าตอนนี้แหละเพราะว่าตอนที่ผมเข้าไปดูเนี่ยผมก็ดูไอ้แรกๆแค่แป๊บเดียวแล้วผมก็กลับไป ดูไอ้กันก่อนว่ามันเป็น Minecraft หรือเปล่านะเพราะว่าช่องเพราะว่าตอนนี้นี่คือเขาไม่ทำ Minecraft ไปนะ มันลาวงการแล้ว จบไปแล้วฮะผม อืมนั่ง จิบปากอยู่มันกินอะไรในอมอะไรอยู่ในปากแล้วแบบหวานๆเปรี้ยวๆวะ อันนี้ได้จบจริงแล้วโอเคหมดแล้วฮะโอ้โหอันนี้มันที่มันยาวก็คือยาวตรงเนื้อเรื่องไอ้ไอ้วีคแรกนี่แหละไอ้สามเพลงแรกนี่คือเนื้อเรื่องแบบยาวจริง บางอันก็ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่แล้วแต่ว่าเขาก็ใส่มาให้มันแบบพอเข้าใจได้อะไรประมาณนี้ก็โอเคนะถือว่าจบไปด้วยกันสำหรับ mod นี้ไปตัวหน้ามันกันดีกว่าฮะก็โอเคสำหรับวันนี้เกม Friday Night Funkin' กับ mod ของ vs DanTDM ก็ขอตัวลาไปก่อนด้วยกันฮะได้เริ่มมาดิ mod หนึ่งที่เกี่ยวกับ mod Minecraft ใช่ไหมที่ออกมาแล้วแล้วก็อันนี้มันอยู่ในเกมจอยเนาะไม่ใช่ใน Banana Game ก็ถือว่าใช้ได้นะผมแต่ผมว่าโดยรวมเนี่ยมันยังมันยัง <laughs> มันยังเฉยๆอยู่ เออ ทั้งเรื่องภาพเรื่องเพลงอะไรนี่คือแบบเฉยๆมากเลยอะแต่ว่าก็โอเคแหละ อืม มันเป็นสภาพสไตล์ Minecraft ไง อันนี้ก็ถือว่าเขา create ใช้ได้เลย ก็สำหรับคนที่อยากเล่นดูก็เล่นในคลิปเลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับผม เจอกันครับ